บานเดียป์เซาดวนเดียวเนนออนเนาะวนี่แกวันขายเล้เก้าว่าเ้าเสนวันล่านี่ยเปยเซนหาดดิเปย์ขาประจำบ่ชื่อน้ำเพลื่อเนี่ยติฟกิตตัวตลอดพี่รอดยโอ้ยฮักตอนสมาพอมีวันแรงงานพ่อมไ้บอันนีนผูกับวัดอิมูยูดแต่ว่าคือเขาเส้นอย่าี้มันจะเป็นวัดอันนี้ซื้อวั บตต้องอ่มพนายแล้วปอรจชื่อว่า่ไง้งานครับผมเดีดิคเยิเาถื่อนถไม่ได้มีอะไรสิยาบกซินอย่ใช่ไหมโอ้ขวดเจักบใหบุญอนะไม่ได้ครับเดพอดิทามยังตุกครบชุดแล้วนเกัไปนะพี่่อบตรนีครับนเพิ่นเร์ชันนี้ เอาอย่างเนาะสู่นาเตค,คน็ิดนี่เนาะใปดูขึ้เบห็นเดี่ยงเนาะดีแตแล้วว่าเขาพุ่นเนาะเ <laughs> ขาพุ่นก็ได้ดีเขาพุ่นก็ได้ องเอ้ยเนาะตอนนี้กับผลพลอยพี่น้องเอ้ยแบบตุ๊กยิบยิบยิบเนาะตกเบิดมือเบิดเว้นอีกแล้วพี่น้องมื่อกี้อะไรเฮ้ยเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อทางบระจิตเองก็พาเอฟซีทุกท่านมาเพื่อนของน้องเตี้ยเนาะคนสลัดเด็กน้อยคนสลัดพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นตางเป็นตาแพงมื่อกี้เนาะทางบระจิตเองเนาะก็ได้มีโอกาส เขามาหาทางเฮือนเพ,พิ่นมาอัปเดตพี่น้องเลยให้กับเอฟซีบึงกาเลวเลยพี่น้องเลยโอ้ยเนาะคักแน่อีดีพี่น้องเลยคักแน,น่คักแน่เนาะกาซีเข้าไปไทยให้กับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบึงใกล้ๆเลยเนาะขึ้นไปแต่ละบอลขึ้นไปเบิ่งแต่ละอันนี่มันบ่ธรรมาดาพี่น้องเลยตัวนี้น้องเตี้ยเพิน่นยังบ่ทันได้มา พ้นมาน้ำดังเนาะเอาเองก็สิี่ถ่ายก่อนเห็นกับพ่อแม่พี่น้องอีซีเบิ้งเอาเบาะแสบายดีสบายดีเจ้าสิเป็นมือกล้องมาคอยเป็นมือกล้องก็ได้องเบิร์เบิร์ยังก็ได้นะอ้าจะเป็นมือกล้องไคอยมาเนี่ยมาหน้กหน่วกันกับบาส์เซียพันพี่น้องเร็วมาเนี่ยบุ๋ยเนาะฝนตกสองมือเลยบ่ไ่วมากกับสองมือนี่ได้เนี่ยอวานนี่ก็แข่งฝนบ้านนี่ก็เบิดมือเอาซิซิมาเนี่โอ้ยบาได้ได้มาเนี่ยมาต้องการจะทำเบิ้งตอนที่ มันผลบุตรก่อนพี no <c ười> oh, okay. ่น้องเลยเขาจึงได้เบ่งเวียกกันไปคนดะบอลคนในทีเนาะบังคับแล้วพูดว่าไงนายพี่น้องเลยเขากลับไปตอนที่มันแยะเนาะกลับไปน้ำกันกอ้็เนาะบังคับขวดพูดีไปอยู่เกล้าวู้ดทุกเนาะขัดแน่เลยทางนะเพันบุ์บุไรว่ายบนเขาตีจักดีเลยพี่น้องเลยเนาะถักถักเนาหายยามยามหาบังคับ ເບິ <uk we> <Merkel> <orer haciendo naz is> ່ງກໃກ້ໆເປັນແຮງຄັກເນາະຖ້າສີນີ້ເຂົ້າໄປແຮງงามພີ່ນ້ອງເອີຍເພິ່ນຊິໄດ້ເຮືອນໃນຊາບພສາວຍລົ4-5ປສາຕັ້ງຢສ ขนาดคนก็ท uh, ่าไหร่งามงามงามนี่คืออะไรันัเี่ยนะพี่อันกัแห่งขนาดขัดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าเนาะเก้าขัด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 เจ็ดขัดนะสิบสิบสิบในเมนอยู่ Tí nữa moment, moment men xếp thế này ờ, khuyến cảo, khuyến bò, bò. Ừ, mô-men xếp mô-men vào nè Ủa, cho nên là khuẩn cao khuẩn huyệt luôn Ừ, ừ, ừ Ừ, ừ Mô-men xếp Ừ, ừ, ừ Để phụ đồng về nữa Ủa Bộ chú trông có hẹn bộ tí đáy sáng bao nhiêu nữa ừ, ừ, ừ ừ, ừ, ừ

mong cái mong cái như là, ờ. như là. Cái thương vị vẹt nương nóng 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 nữa. nóng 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 đấy nóng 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 giờ ร้องผิดร้องผิดป่ะเจาเหอเจระเเอ้าเอฮานเนเนยไม่อันเดียวเลียเนาะบานอาซามใช้ถานยไม่เพนไม่เพนเดียวถ้าฮ่าอ่หนักเงินฮักเงินยู่เนาะบัตรหกหลายๆฟองเพราะว่าราคาถูกกว่าไม่เป็นเพนเดียวไม่ไม่ไม่หายอนะ เฮ็ดได้อันท่น้อยแยังบ่เฮ็ดได้นยเฮาเก็บไ้ํามันทํานี่ก็เฮ็ดได้เมันมันบ่แน่นเนาะจะหาเพียยไวใชม่่นเดียวสิว่ามันก็เนาะคุณภาพมันก็สิดีกว่ากันดนี่อันนี้ก็โอ้มันมันจะไม่นีเปอร์เซ็นต์แบบว่าอ่าโยกเย้งน่อยเนาะอันนี้น่ะม่แท่นเดียวมันหาิ ขับไปไนขับไปเรื่องนั้แนมห่อนเรื่องรามันเซเนาะบอกคนนี้จิไคเรินเพื่นนะว่าชิดด้ยเจ่อเจอเพื่นว่าช่วยเพื่นว่าโจนเนี่ยขักแข่งเนาะขักริบนี่นะป้านักึกแขึงเพ่ง่ายได้ดีิเนาะบานจกเป็นเสีนทาป้อเอ พูเจริอ้วันขายไลยเก้าวัาเก้าแสนวอลลาห์เลยเหลียวแปดเซนหาแปดเซนหาทิเก็บขาประจำบ่ชื่อน้ำเพลื่อเนี่ยิอ๋อนี่ใช่เนาะตันนี้นไหพูิต้องเป็นไมดูโย่รักกันนี่เนี่ยพวกพันหรอเนี่ยอ้โพันพกพันเนี่ยหนูดูเไม่ดูเพรดังเพื่อนดิปพาต้อคนรวยนะเติบหนึ่งเมตของมาไหนเนาะ ทักปันยงเปิดไปได้หรอได้บ่แน่ได้เนาะเน่ยนน่ยนัน่นเห่เมีค้างนีนจะมีเงินเย็นเนาะบ่บ่มันมันทักเลยครับอยู่เรืองนอนอ่ะมันห่อไหมเต็มเต็มหมอดเลยหมอเต็มบิอันนี้เอ่อเป็นไม่ชินาเนาะ ม่ไว uh> ้ซ uh> ี่ another, ันค uh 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 ับเนาะแต่ว่ามันมันแพงคือว่าเนาะเนาะแต่ว่าคุณภาพมันสิอยู่ในประมาณจปีเรื่องไม่ไม้สลนเป็นหยังะเป็นหยังบ่ถึกฝนถึลมหยังก็บ่บ่บ่เว่าเพิ่นเฮ็ดมาเพื่อแบบนี้เนาะก็เฮ็ดกับสิ่งนี้ลเจที่ว่าเพิ่นู้เนาะมันสรรพคุณใชจัั

cái <laughs> đó đó nó nó à cái điện thì sai rồi không ăn cái nó, chips, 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 tiền hàng chips, hàng chips, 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 chips,

เกี่ยงแล้วเนี่ยไมีเสี่ยงด้วเหมอนาบ้นมีรอเปล่ายังมีตำหนิอยู่ได้หรือปล่ากี้ตะกี้ยบม่นีะมันมีบ้างเป็่าม่บเจ็บอ้เปิดมาอองวันนี้มันมันไม่บ่เลยนะไม่มันไม่บ่งเนาะตอนนี้ประตูสี่เหนี่ประตูประตูได

จบมักแค่นี้ครัเนาะเปิดมาก็บ่ได้ว่าแบตื่นตะตาดเนาะอืออือเดี๋ยวนี้ยังมีงานทัาอยู่บ่ซั่นนเจสโสโเลยอืมีอยากได้เนาะบขึ้นเนาะสโแล้วก็กับวัดนี่แหละอวัดก็ยังเลยยังสิาไปโบกอยู่อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บิ่งเบิดนี่เด้อบ่ยินเนาะนี่เดู้เบิ่งคักเบิดีนี่เนาะไมันออกบ่ได้เด้ยังหลายอยู่ใางเดู้เด้อูมันูนี่ต้องมันเป็นคนคนอช่กันก็ดโอ้อันนี้เฮาเองบ่นี่อันนี้เองนะนี่เนาะหซนี่กซื้อเาไม่ไม่ชอบไม่ซีดก็มาเฮ็ดเอานก็บ่ได้ซื้อเนาะเห็น่มันสิเป็นซนะ ิ่นคือว่าแน่มีแต่คนเห็ดเด็ดแนนนะเนาะก็เลยจะบาเไยก็เห็นได้บดก็วาเนห้องนี่ยังไงถางถาน้องเตี้ยป้บถางเตี้ยว่าก็หนักที่ว่าบอต้าคเียหายนอกคุณอ้เตี้ยบ่บใกลชิมาแหละพนนว่านี่ยโอ้บอต่ผู้ได้ผู้ดีได้เสี่น้องไปมันนี่ก็ไปจังไหนเนาะได้อบบดเนาะวันนี้ได้เบบดได้อบบดแล้วคือว่าแทนว่าแหลนเรื่องเงินชาติมันมันแล้วบแล้ว ในชวนนี้นะเรื่องต้อเติมหรือว่ากันูเงินเื้อนหงน้หอ้ไฟบออเนอดวเางเรื่องตอเติมแต่ละได้ผมได้เพื่นเ้ยเนาะนะเนาะกันกันนี่พู่เป็นซอยกเขากเฮ็ดตเป็นบอแล้วกันทว่าเปนหัวลกถ้าเนได้ได้แล้ทีเฮ็ดนะเขากเฮ็ดเพื่อนใชาเป็นรักเป็นฐานไว้เ

ซอยกันออกมาว่าช็อปปิ uh, yeah, no uh ้จะชินแล้ววันนี้เนาะอาจารย์จะเป็นสะพานบุญต่ออีกพี่น้องเลยอ๋อผู้แรกเนาะก็มาพาอาจารย์เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่นี่ผู้แรกเดี๋ยวเมื่อไรวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะพ่อกันเนาะบุมีอย่างเดี๋ยวว่าคือชีบุมีอย่างมาเดีว่าเอ้ยข้าบุญข้าเปลี่ฉันคิดบ้าเ่ลี่ยนกันใจดีว๊า บ่อคือเว้าเรื่องเวียกนี่ค่าบ่ก็ต้องมีอยู่แล้วเฮามีอยู่แล้วแต่ว่าเฮาก็สิสละเฮาสิแบ่งเวลาไปสละไปเออสละไปาว่าเอิสิเว้านี่ยนว่าสิได้เว้าอกว่าไปทหนาเออก็ฮอมื้อนี้ก่อนเฮาก็ังอีกเท่าือเนาะหลายมื้ออยู่เด้ีนึงเนาะีมื้อ7มื้อเออที่เิทาง ไปฟังไทยพี่น้เลยแลวันทีจะเจงอีกีนอ่ะเจ๊งอีกเนาะักเนู้บุปผาเสุ้งวัดถอยก่อนตันต้องว่าขาดไล้วจังเหมือนข้าววายอยู่เ๋ยวหนูลักกัดแล้วจหัวหาหาปีเลยอไรข่อยมาหิเลยฮะอ๋อเด็ดมันน่ะนะบั้แต่เข้าไปเฮ็ดเวียงบาน่ะบานน่ะตเฮ็ดเฮ็ดเยี่ยอยู่พุทธิบ้ดนอยู่โยูนะเอาเฮ็ดว่านอู่ยู่แหละมายนี่หววันวัวมันน่ะ

แม่ถ uh, ah, no. well, so no ้ามีรเชนเส้นเขาแตมี้เขาเสเข่าบ้านเขาไที่เนาะแม่มันมันได้ถ้าผมมีไรเส้นันี่งร้อยมีแต่เส้นเนาอยังด้าเาเะียมีได้เอเส้นเนาะมีเส้นเข่าได้มาแบบ็ได้จับขามาหน่อยียร้อยก็ได้คือคุ้นคุนว่ามีคนดึงงอันี่แหละมีมีเจียเลยเจ้าดิมแซนะอันเดียวกันอาเกียวคือคือเจียนะคือสมมวาเจ้าเช่นจากฟังเล่าไปหาไปไทยสิเนาะมันต้องมีเจียอเจียวกัเจียก วันนี้ขากลับมา้าเว่าเลยกมิตรเพริ่นจ้ำตาไว้เลก็<อ>เขาเช่นเขาประเทศเขาเลยก็น,น,น,นอกจากว่าการขึ้นในอกรณีอ่ัววัสหรว,แบบาาว,ว่าะแบนี้การนี้ก็ข้าวนะว่าว่าได้ขึ้นก็<โ>ยังยุ่น้ำท่วนี่แหละพีเเ่แดงเลยใเนาะใ <c oughs> ช่หมู่้ชายอ๋อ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 อออ๋่อ๋ออ๋อยอออ๋ออบอออั ไปเอไ้ก็อยู่ฝั่งไทยผมว่าไปใช่ผมว่าไปจับตัวอีกทีไอ้ก็อยู่ฝั่งไทยผู้ผมไม่ได้เคยว่าอานาิป้าไว้น้าผมก่ออยู่ช่วยผมก่อนยางหีนอยู่หน้าผูเนากันแต่ไม่จับตัเอหน่มกกัเลยจ้ะนี่เวิดที่น่าบัรปจัตัวกันนะมีเสาแต่ว่ชิอ๋อแต่ห่งเนาะใคงกลับตีได้เช่นเ่นเขามาเล่นเด็ดเรไปยังมีนะฮัอยู่ด้อยนี่เด้นี่นะ วดอายุนี้2028บ่ได้เออนี่2 0 4 4ปีอูเนาะโอ้อ่ากระเดมไว้กับเจ้าบ่ทางท้ายเจ้าเซ็ตบ่ได้อนนัคือว่าปานนัะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วต่อมาก็เซ็นอยู่ดมาเ็นอยู่ตอ่เ็นออกบ่ได้เ็นเข้ารแมีแต่เห็น่เจ้าจนี่เียน้อยนะแต่ถ้าเกบ่เป็นหยังอา่าตัวกาตัวนี้บ่อ

มีบนี่่เสียนี่นะบบัตรเอทีเอมนี่มีแต่บัตรมีเงินนีเป็นเสีย์กันจะตัวนี้ตัวไทยน่ะอืออมาับกันเยมาละต้องคอยนาคนอื่น้ไป้บนเด้มาห้องเจ้าก่นอายุทีร้ายคนนี้นา้เนี่ยต้นตัวนาได้ังคู่เลย้นไปแนนี่นี่นี่อยได้อย่เนะได้โอเคแต่ได้เยอะ่่ยสองพันท่ารนี่ คมคิดตัวตลอดพี่ลองไหยโอ้ยเลยฮตอนไหนมาพม่มนี้วนแรงงานพอมไหนมันมันผูกครับวัดอีบูยูเด้แต่ว่าคันคื่อข้าเส้นอย่างี้มันจะเป็นวัดนั่นเลยชื่อวันวัดทองอีน่หวัดสปอวัดสปอดจะชื้อวันมาไดงงานฮะผมดอยู่ดิมถือก่อนคิไม่ได้มี่็ถไยัสินยาักซินอยู่ใช่ไหมอ๋อขวัญจไก้บ่เว อยครันเดี๋ยนิยังตุ๊กครบชุดแล้วอะไรันไปนะพี่บอกอะไมกันมีเบดเนาะเอาเพื่อนไปเดินกันเดียวถ้าทั้งน้องเตี้ยเพิ่มาก่อนเสร็จเนาะเขาใจเงิน่าคุยกันดีเตี้ยพันน่อยยังถ้าเจ้าของเฮือนเพิ่อยุ่ มีแต่ว่าจังได๋จ่ายคุ้มจ่ายค่าส่งค่าจ่ายบ่จ่ายค่าซมื้อนี้นะแล้วมื้อนี้เลยจาินมานําแน่ามงมานํากันเนาะบชกันเนาะเอาจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยมาก่อนปูนไว้่าน้องเตี้ยก็มาสร้างเพิ่นก็เมื่อบดนี้เนาะโอเคอ่าางวดเนาะเก็บไผมานําก่อนเก็บให้ไว้ก็บ่ได้บ่ บอกว่าพอเราถึไมใชเบียเงินแล้วเจ้าของเพือนคนจนมาเลยนาะบัานนี้เอาสบายดีป้าลุงลุกสบายดีสบายดีเนาะถือว่าเรวคัดเด้แน่เรวมาดน้เนาะอะไรน้องเตี้ยถือว่าเมื่อไน้องลักใช่ไอยู่บ้านคาคาคา

มิีบ้านนี่ะมวไเด้บานนี่วะแต่เด็มนเดอคนเดียวเนาะโอ้ยใช่ปล่าต้องช่มคนมาเยอ้เนาะโมยู่บ้านีนห้วยแมนบ่อยวะก็ดีกันมาเนี่กันเมื่อเลยโทรนัดไม่เป็นครับทนไยเมื่อกี้แล้วนะใชเป็นนันเพงานทำงานใช้าใ่คำในอมใคั่วนัยเนาะเดเียให่เนเนาะวได้เนาะเดอวนี้ี่วได้นอนนี่แหละ

เราละเอียดเนาะแต่ว่ามีแต่ชาบุได้ด้ยแต่ละคนอีกอ้อางคือแบบเป็นชาบุ้นนะหูจ๊กบุ้นว่าให้แรงให้แรนะจ๊ะเร่หนาที่ไรเลยไได้เลยคือว่าจะเาไอ้ทีนี่เลยขอให้เป็นบัดจีนะอตอนนี้ตังเป็นบุเลย่ปั่นงานกันจบ้วนะเนาะตอนนมบางอย่างเดือคือแบบคื้อเน่นนะน้าเน่นในหูในตาเดี๋ยวนี้นะน้อดเนาะมันคือว่าคัดนนสมกัรณางนเป็น เ็มาแตดอรู้นอไมีบนติหรือว่าน้องเตี้ยอเขานยค่าสีปรจักสีมันทาใหม่ด้วยมา่ิตเปิดทงกินอีเด้เ่ิตเปิดทกิน้นอเยอะไรอยู่เดียวเดียวีะอัดมอเองกเรื่องขยับขยื่นนี่มันเป็นเรื่องปกติพเพืยนไหมมันต้องมีเพื่องมันชีดูช่วงโตวนั่นนะ เพิ่นาเฮือนบ่ิเฮ็ดคักๆเนาะพี่น้องเนาะต้ยับไปเยอฝนตกมานี่เพะเปียกไเลย่อยฝนตกมาสาดด่อยคือกันไม้น่ะมันแ่นเนาะไม้มันเหี่ยวไมันเหี่ยวเหี่ยวเื่อมันน้ําแดดลมเนาะกเปนแปลงเพราะว่าคือคือสิแปด้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็แก่นี่แล้วมันก ครูง้้้้้้้้้พ้้้้้้า้้้้้่้้้้้ี้้้้้ต้้้้้้้้้น้้่้้้้้้เ้้้น้้้า้้้้้้้้้้้้้้้้ด้้้้้้้้้้้้้้้้ด้้้้้้้้้้้้้้้้้้้้้้ม้้้้้้ด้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 า้้้้้้้้้้้้้้น้้้้้้้้้้้้้้้้้้้้้้ด้้้้้้้้้้้้่้้้เ้้้้้้้่้้้้้ว่า mình มี ngày ใหญ่ดอก nha ใหญ่คือเฮือนบ่แล้วผู้บ่ của ใหญ่เนาะแม่น đó anh à, นี้เพิ่นมันยังก็ควบทวน เอาโงพยาบาลท่านเด้อเออทโรยโดยเราอ่าคือว่ามันกะไปโรงพยาบาลอยู่บ่ได an ้ไปบ่ได้ไปนตกเนาะนตกจี่งเมนีก็ได้กะคือว่านพี่น้องมานี่ก็ยิดีใจนําน้องเพิ่นเนาะบเดมาพร้อมกันเมนีก็ได้มานําอ่าบ่ตาเพิ่นเนาะน้องเตี้ย งบ่อีกอ่ะงบอีเฮียมาจะใช่จังคิดลายนะเบิ่งนี่เนาะมาตาให้เอ่าก็นั่นแหละพี่ตองเลยมีแต่ว่าเมื่อขึ้นเพิ่มขืนซานคือทางทีมงานเขาเนี่ยหิดเพื่นมากเนี่ยอยากได้อะไรอะไรหลังเติบได้เนาะโดยการเตว่ามีแต่รอรอขึ้นรอขึ้นดูทางบ้านนะเพื่อนคุ่เนี่ยเงินชาวตาคุณก็รอกันหมอนมวยยามพูดแล้วเนาะ và gian đẹp hơn nữa hơn này hơn nữa gần bắt buộc bà hát nữa đóng cỏi nè nó phải hỏi bất cứ đong người nóng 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 bất cứ người nóng bất cứ đong người nóng cứ đong người เอาอย่างสูอนาคตคนสิทนี่เนาะอืมไปคือบ่เห็นเดี่ยงเนาะดีแต่เว่าเขาุ่นเนาะเุนก็ได้ดิุ่นก็ได้เนาะุนก็ได้เนาะห้องน้องเตี้ยทางุนบ่นะห้องุดุนเออคือบอาห้องนี้อยู่ยังครับเออให้ผู้ใหญ่เพิ่นเด้เนาะเหนือเนาะใหญ่าทางเหนือเด้อ อ่าเด็กน้อยน y องทางใต้อืมเดี๋ข่อยเลือกแล้วว่าซั่นเด้แ้พี่น้องด้นอ๋อนั่นละเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเวลาหน้าที่ถือว่ายกยืด้บ่จิต่จังได๋กเจ้าสิคุยกับน้องเพิ่นท่าบ่ข่อยด้สิลงก่อนคือกันนั่นแหละเนาะกันคือกันเนาะแต่ว่างอ่านุ่มงามเนาะแล้วกเ็จังได๋กับทางลูกศิษย์อาจารย์เพิ่นอ่าเนา

จบคลิปแหละพี่น้องเลยสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะไปสันงเที่ยวสบายดีไหมสบายดีสบายดีพี่น้องเลยป้าตู้ผักเน่ดีพี่น้องเนาะไม่ไหวแล้วพี่บางใครามพี่ปูนทั้งนั้นก็ได้เอาพี่น้องเนาะอยู่ดีมีเฮงมัธย์สกุลสัคนพี่น้องเลยงามค่ะงามแน่สำหรับคลิปนี้เลยพี่น้องเลยขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางลูกศิษย์อาจารย์และกับอาจารย์นั่พี่น้องเลยพปอรเซ็นเป็นพร้อมเนาะ FC ท Th ุกท่านที่คอยบึงคอยชมเด้อพี่น้องเด้อนะฮะงามขักงามแน่ขอให้ FC ทุกท่านดีไม่แห้งสำหรับปี่นี่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้